สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาชมสวนลำไยของคุณพี่จรัสนะคะ ซึ่งสวนนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งสวนนี้เป็นสวนที่สามแล้วนะคะ ที่เราเข้ามาติดตาม เราเดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่จรัสนะคะ ว่าช่วงเนี้ยฝนตกมากเนี่ย คุณพี่จรัสมีความกังวลในเรื่องของลำไยเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราบ้างไหมคะ
ก็กังวลครับตอนแรกก็กังวลเหมือนกัน แต่พอได้ใช้ยาใช้อะไรก็ไปก็มั่นใจแล้วครับว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ตอนแรกกังวลมากเลย
ตอนแรกนะคะ
ครับตอนแรกตอนแรกกังวลมากพอดีพอมาเจอ
โอ้ก็ฝนฝนเนี่ยตกแบบ
ฝนชุก ครับ
แทบจะไม่เว้นให้เราหายใจเลยเนาะ
ครับ ครับตกทุกวันเลย
พ่นยาก็ลำบาก
ครับ อืม
ค่ะแปลงนี้กี่ต้นคะ
ครับ แปลงนี้ก็ประมาณ ร้อยกว่าต้นแล้วนะ
ร้อยกว่าต้นโห
ครับ
ดูสิคะผิวพรรณไม่มีเสียเลยเนาะ
อืม
ก็คือใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่
ครับ
อ่าลูกเท่าไหนคะเนี่ยแปลงนี้
อ๋อใช้มาตั้งแต่แรกเลยครับ ตลอดมา
ตั้ง
ตั้งแต่ทำใบเลย
ตั้งแต่ทำใบเลยใช่ไหมคะ
ครับที่ตลอดครับผม
คือแฟนพันธุ์แท้ทุกแปลง
ครับครับทุกแปลงคนแท้
แปลงนี้แปลงที่สามนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> เยอะ ชื่อเยอะ ชื่อยาเยอะเลย
ดูสิเนี่ยโอ้ยเห็นไหมคะท่าน
ครับ ครับ
เนี่ย
สวยนะพี่เนาะ
จ้ะ สวยมากเลย
เรียกว่า
แล้วก็
ไม่แตกไม่อะไรนะ
ไม่แตกไม่อะไรไม่ก็มีบ้างเม็ดสองเม็ด
ครับ นิดครับครับมีบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
มันปกมันก็เป็นปกติเนาะ ค่ะ
หน้าฝน
คุณพี่อยากฝากอะไรถึงเกษตรกรที่
อ๋อครับ
ยังกังวลในเรื่องของฝนฟ้าตกในเรื่องของลำไยเนี่ยค่ะ
ครับครับที่ยังกังวลอยู่ก็ ให้ลองใช้ดูครับใช้เลยไม่ต้องลองหรอกเนาะไอไอ พี เอส เค
ค่ะ
My
My Power My Power Set
Power Set เนาะครับ
ค่ะ
ครับลองใช้ดูครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับ
ค่ะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
สวยทุกส่วนครับผม
ค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ